ครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องการเขียนสัญลักษณ์แทนยีนนะครับ ก่อนอื่นทบทวนก่อนว่ายีนคืออะไรนะครับยีนเนี่ยก็คือส่วนของ ดี เอ็น เอ นะครับที่เป็นรหัสสำหรับสร้าง อาร์ เอ็น เอ และโปรตีนนะครับยีนเป็นตัวกำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิต นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย นักศึกษาจะได้รู้จักยีนหลายยีนของแมลงหวี่นะครับเช่นยีนควบคุมลักษณะสีตา ยีนควบคุมลักษณะสีลำตัวยีนควบคุมลักษณะปีกนะครับ คราวนี้ อ่ะนี่ก็ คราวนี้นะครับ มีคำสองคำที่นักศึกษาจะต้องรู้นะครับ genotype และ phenotype นะครับ นะครับโจทย์วันนี้นะครับคำถามเนี่ยจะถาม genotype ถาม phenotype นะครับ genotype ก็คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมียีนอย่างไร นะครับในขณะที่ phenotype เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ปรากฏให้เห็นนะครับ ทีนี้ แมลงหวี่นะครับนักศึกษาจะได้ทำแลบแล้วก็ลองดูว่าแมลงหวี่ wild type นะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับ wild type ก็คือลักษณะที่เป็นลักษณะส่วนมากในประชากรนะครับอันนี้เรียกว่า wild type คราวนี้ลักษณะที่ผิดผิดแปลกไปจากลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็น mutant นะครับ อ่ะอันนี้เป็นรูปของแมลงหวี่ wild type นะครับอ่านักนักศึกษาจะเห็นว่ามันก็จะมีอะไรครับอวัยวะมันหัวนะครับหัวที่มีเด่นชัดก็คือตาใช่ไหมครับหัวแล้วก็มี อะไรตัวใช่ไหมครับมันจะแบ่งเป็นหัวอกท้องตัวแล้วมีปีก ปีกแล้วก็มีขานะครับคราวนี้สิ่งที่จะให้นักศึกษาสังเกตนะครับก็คือเรื่องของตานะครับว่าตามีลักษณะอย่างไรสีอะไรนะครับปีก ปีกมีลักษณะอย่างไรนะครับ wild type เนี่ย ปีกจะต้องเป็นปีกตรงนะครับแล้วก็ยาวปลายปีกเนี่ยจะยาวกว่าส่วนของ ลำตัวนะครับนี่คือส่วนท้อง ให้สังเกตสีนะครับ wild type จะมีสีออกเหลืองเหลืองน้ำตาลนะครับแล้วลองดูซิว่ามีวันนี้มี mutant สีอะไรบ้างนะครับตา wild type จะเป็น สีแดงนะครับจะเป็นแดง ที่ค่อนข้างเข้มนะครับแล้วก็ทึบนะครับมันจะมีตาสีอื่นด้วยวันนี้ให้สังเกตนะครับ คราวนี้ถ้าแมลงหวี่หนึ่งตัวนะครับมีลักษณะ mutant หนึ่งลักษณะเราก็จะเรียกว่า single mutant นะครับ ในขณะที่ถ้ามันมีลักษณะ mutant สองลักษณะเราจะเรียกว่า double mutant นะครับ คราวนี้นักศึกษาลองดูรูปนี้นะครับมีแมลงหวี่สองตัว บอกได้ไหมครับว่าเป็น mutant กี่ลักษณะ ลองใช้เวลานะครับ ตาตัวนี้เป็นสีอะไรครับ เมื่อกี้บอกว่า wild type ตาต้องเป็นสีอะไร สีแดงใช่ไหมครับ ปีกเป็นไง ปีกตรงไหม แล้วดูรูปนี้สิ ตาสีอะไรครับ แล้วปีกเป็นยังไงครับ ปีกตรงไหม เชื่อว่าน่าจะมีคนตอบได้นะครับ รูปนี้เป็น Single Mutant นะครับ มีตาสีขาวอย่างเดียวที่ต่างไปจาก Wild Type นะครับ ในขณะที่แมลงหวี่ตัวนี้เป็น Double Mutant ก็คือ มีเรื่องของลักษณะตาขาวปีกโค้งนะครับ ที่ เป็น Mutant นะฮะสองอย่างก็จะเป็น Double Mutant อันนี้ เราจะไม่ได้ดูทุกอย่างนะครับ แต่วันนี้เอารูปมาให้ดูว่าลักษณะ mutant เนี่ยมีเยอะนะครับ เยอะกว่าที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะครับ อย่างเรื่องของสีตานะครับ ตาเนี่ยนี่คือ wild type นะครับ wild type พันธุ์ Oregon R นะครับ จะมีสีค่อนข้างแดงเข้มใช่ไหมครับ สีตาเนี่ยก็ vary ได้ตั้งแต่สีขาวเลยนะครับ เช่นพวก genotype allele white นะครับจนถึงสีส้มนะครับ นะครับ นอกจากสีตาแล้วมีอะไรอีก มีเรื่องของลักษณะตานะครับ รูปนี้จะเล็กนิดนึงนะครับ ตาเนี่ยเป็นตาประกอบขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ เราเห็นแล้วว่าใหญ่เนี่ย เต็มหัวเลยนะครับใน wild type แต่นักศึกษาจะเห็นนะครับจากรูปนี้ก็คือ ลักษณะตาเนี่ยอาจจะมีรูปร่างได้ต่างกันนะครับ นะจะมีตาที่เล็กลง ก็ได้นะครับนี่คือพวก Y mutant นะครับ มีอะไรอีก สีตัวใช่ไหมครับ สีตัว wild type อย่างที่บอกสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับแต่ถ้าเหลืองเลยเนี่ยจะเป็น yellow นะครับ เป็น mutant ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตัวสีเข้ม อันนี้จะเป็น ebony นะครับ ตัวสีดำสังเกตไหม คราวนี้ ฝากไว้นิดนึงว่าเวลาดูเนี่ยบางทีเราต้องมาเทียบกันภายใต้กล้องจุลทรรศน์เดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเทียบสีได้ชัดนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเดี่ยวๆเนี่ยนะเราอาจจะบอกยากว่าตกลงนี่มันสีเข้มดำเข้มหรือมันสีน้ำตาลกันแน่นี่เหลืองหรือน้ำตาลนะฮะงั้นให้เอามาเทียบกัน เอาตัวที่เรารู้แน่ว่าเป็น wild type มาวางนะครับแล้วก็เทียบกับ mutant เมื่อกี้ บอกอะไรครับที่เป็น mutant สีตาดูไปแล้วใช่ไหมสีตัวอ่าปีกอ่าปีก ปีกเนี่ยนะครับ wild type ก็จะต้องอย่างที่บอกปีกยาวนะครับ ตรงนะครับ แต่วันนี้เราจะมี mutant ปีกโค้งนะครับ เห็นไหมครับ ปลายปีกจะงอน งอนขึ้นนะครับ ปีกกุดนะ ปีกกุด vestigial ปีกกุด เห็นไหมครับ ปีกสั้นไหมครับอ่าถ้า wild type เนี่ยปีกจะต้องยาวเลยใช่ไหมครับพ้น abdomen แต่นี่ปีกสั้นอ่านี่คือตัวอย่าง mutant นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝึกดู ลักษณะ wild type ลักษณะ mutant เป็น mutant แบบไหน นะครับ สีตา ลำตัว หรือว่าปีกนะครับ เป็น mutant ไหมเป็น mutant แบบ single mutant mutant ลักษณะเดียว หรือ double mutant เป็น mutant สองลักษณะนะครับ วันนี้ให้ฝึก ในห้องแลบนะครับ ทีนี้ผมอยากจะทบทวนตรงนี้นิดนึงนะครับ เผื่อจะมีใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ แล้วพูดถึงยีน ยีนควบคุมลักษณะใช่ไหมครับ ยีนเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า allele allele คือรูปแบบของยีนนะครับ ยีนหนึ่งยีนเนี่ยอาจจะมีได้มากกว่าหนึ่ง allele นะครับ ใน ในที่เราเรียนวันนี้มีอย่างน้อยสอง allele นะครับ allele หนึ่งจะเป็น allele wild type อีกอันหนึ่งจะเป็น allele mutant นะครับ นะยีนเดียวกันแต่มีสองแบบ เช่น ยีนสีตานะหนึ่งยีนมีสองแบบควบคุมตาสีแดงแบบหนึ่งนะครับเป็น wild type หรือ allele ควบคุมตาสีขาวเป็น allele mutant นะครับเป็นต้น ทีนี้วันนี้นะครับ ตั้งสติดีๆนะครับ ยีนของแมลงหวี่ตั้งชื่อตามลักษณะ mutant นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าลักษณะ mutant ผิดที่ผิดปกติไปจากปกติเนี่ย ภาษาอังกฤษเป็นอะไรก็ใช้ตัวย่อภาษาอังกฤษนั่นแหะมาตั้งชื่อยีนนะครับเช่น ถ้าตาสีขาว ก็ white ใช่ไหมครับก็ใช้ตัว W ถ้าเป็นตัวสีดำนะครับก็ตั้งชื่อ ebony ก็ใช้ตัว E เป็นต้นนะครับทีนี้เราต้องมาดูนิดนึงนะครับ เรามาดูว่าลักษณะนั้นเนี่ย เป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยถ้า allele ของ mutant เป็นลักษณะเด่นนะครับให้ใช้อักษรตัวใหญ่ นะครับตัวอย่างเช่นลักษณะ bar eye นะครับตาเป็นรูปเกือกม้าอย่างนี้นะครับคือตา ตาแคบลงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น allele เด่น นะครับดังนั้นการเขียนสัญลักษณ์ตัว B เนี่ยเราจะใช้ B ใหญ่เพื่อบอกว่ามันเป็น ลักษณะเด่นนะครับคราวนี้คู่ของมัน allele ที่เป็น wild type ก็ให้คุณเติมเครื่องหมายบวกลงไปนะครับนั่นก็จะเป็น B บวกนะครับ B ใหญ่แล้วก็บวก อ่าดังนั้นยีนนี้มีสอง allele ใช่ไหมครับ allele mutant B ใหญ่ allele wild type B ใหญ่บวก นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูกรณีที่ลักษณะ mutant เป็น allele ด้อยนะครับให้ใช้อักษรตัวเล็กเช่น ebony นะครับควบคุมลักษณะตัวสีดำเป็นยีนด้อยเป็น allele ด้อย คุณก็ใช้ตัว e เล็กนะครับคู่ของมัน wild type คุณก็เอาตัว e เล็กนี่แหละแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับอันนั้นก็จะเป็น wild type อ่ะคราวนี้การเขียนจีโนไทป์นะครับ จุดประสงค์ก็คือเราจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมียีนอย่างไรนะครับ คือมีอัลลีลอะไร บ้างนะครับ แมลงหวี่เนี่ยมีโครโมโซมเป็นคู่ ดังนั้นยีนต้องเขียนเป็นคู่ นะ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยจะเป็นตัวแทนยีนบนโครโมโซมที่เป็นคู่ของมันนะครับ ตัวอย่างเช่น จีโนไทป์ลักษณะ สีลำตัวนะครับ คุณจะเขียนตัว E อย่างตัวเดียวไม่ได้ คุณต้องเขียน อี อี นะครับ เพราะว่าโครโมโซมมันเป็นคู่ใช่ไหม โครโมโซมอันหนึ่งก็จะมี E อันหนึ่งคู่มันก็เป็นคู่ อี อี นะ ทีนี้ทบทวนนะครับ ถ้า อัลลีลเหมือนกันก็จะเป็น homozygous นะครับ ถ้าอัลลีลไม่เหมือนกันในอย่างเช่นอันเนี้ย E เล็กกับ E เล็กบวก อันนี้จะเป็น heterozygous นะครับ อันนี้เป็น homozygous ด้วย เพราะว่า E บวก E บวกเหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้รู้ได้ไงว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะด้อย นะครับ คุณก็ดูสิครับว่าตัว mutant เนี่ย ตัวที่ไม่มีเครื่องหมายบวกเนี่ย มันเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ถ้ามันเป็นตัวเล็ก มันก็จะเป็นลักษณะด้อยนะครับ อ่ะอันนี้ยีนบางยีนนะครับ อยู่บนโครโมโซมเพศ เวลาทำเนี่ย เวลาเขียนจีโนไทป์คุณต้องเขียนบอกโครโมโซมเพศด้วย นะครับ เช่นยีน W นะครับ white eyes นะครับ อยู่บนโครโมโซม X นะ เพราะฉะนั้นเขียนจีโนไทป์เนี่ย คุณต้อง เขียนคู่กับโครโมโซม X กับ Y อย่างนี้นะครับ เช่นตัวผู้ตาขาวนะครับ ก็ต้องมี X ตัวผู้จะเป็น เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมครับ ในแมลงหวี่ตัวเมียเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตาขาวก็จะต้องมี เป็น อัลลีลด้อยใช่ไหมก็เป็น W เล็กตรงนี้นะครับ ถ้าตาแดงก็เป็น X W บวกนะครับ ทีนี้ตัวเมียตาขาว เนื่องจากว่ายีน W เล็กเนี่ยเป็นยีนด้อยอัลลีลด้อยถูกไหมครับ มันจะแสดงลักษณะตาขาวได้เนี่ยก็ต้องเป็น homozygous recessive นะครับ ในขณะที่ตัวเมีย ตาแดงเนี่ยจีโนไทป์มันก็จะต้องมีอัลลีลเด่นอยู่ W บวกนะครับ ส่วนตัวที่สองนี่จะเป็น W บวกหรือ W เล็กก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือที่เราต้องฝึก